สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักและทั่วไปสำหรับเดือนสิงหาคม และผู้ที่เกิดในราศีธนูหรือลัคนาธนูนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าเดือนสิงหาคมนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับพวกคุณทุกคนนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยละกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยังคงต้องทำอะไรแบบเดิมๆอยู่เสมอนะคะ โอ้ดูแล้วเหมือนจะสวนทางกับหลายๆราศีเลย แต่ก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ดีในการเอ่อเขาเรียกว่าลงทุนทำธุรกิจใดๆนะคะ โดยเฉพาะการทำธุรกิจกับหุ้นส่วนนะ หรือคนรักของคุณเองอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ สิ่งที่คุณทำบางทีครอบครัวอาจจะไม่ได้สนับสนุน ไม่ได้สนับสนุนมากเท่าไหร่ มีปัญหากับลูกน้องบริวารได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้ให้ดีแล้วกัน โอเค ขออนุญาต มา ภาพรวมของคุณชาวราศีธนูใบแรกมาเป็นแปดเหรียญยังคงคิดถึงเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ในเดือนนี้เดือนแปดได้ไพ่เลขแปดด้วยนะคะ แสดงว่าเป็นเดือนหนึ่งที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เอมี่มองว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของลักษณะการเงินการลงทุนทำอะไรหลายๆอย่าง คุณอาจจะอยากคิดทำนู่นทำนี่มากมายก่ายกองนะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า ปัญหามันเยอะนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังอยากจะฝืนทำมันต่อไปนั่นแหละ มี The Lovers ขึ้นมาแล้วก็ห้าคทามันมีสิ่งที่คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างการทำในสิ่งที่รัก หรือคุณต้องพยายามที่จะเลือกที่จะรักในสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ มันมีลักษณะของความคิดที่มันค่อนข้างเหมือนจะดีแต่มันไม่ดี มันไม่สุดสักทางเลยนะ มีเกณฑ์มีการทะเลาะเบาะแว้งได้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดนะคะ ลูกน้องบริวาร คนอายุน้อยกว่า ความคิดความอ่านไม่ค่อยตรงกัน ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใหญ่คุณอาจจะทะเลาะกับเด็กก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นเด็กคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการทะเลาะกับคนที่เขาเรียกว่าเอ่ออ่อนประสบการณ์กว่าคุณน่ะ เอาง่ายๆเลยคือถ้าเพื่อนๆชาวราศีธนูอาจจะตอนนี้มาแบบอายุยังไม่ได้เยอะมาก แล้วฉันจะทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่าฉันอีกเหรอเอมมี่ ถ้าพูดแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะคิดเล็กคิดน้อยขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ในการที่แบบเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆกลับมาคิดในหัวจิตหัวใจของคุณทั้งๆที่เมื่อก่อนชาวธนูอาจจะไม่ค่อยเป็นนะ ช่วงนี้จะเป็นกันค่อนข้างเยอะเลย อ่า Knight of Cup นะคะ Nine of Cup แล้วก็มี The Death ขึ้นมาอาจจะมีเกณฑ์ในการที่ต้องปกปิดเรื่องราวบางอย่างด้วย หลายๆคนอาจจะอยากที่จะเดินทางไปต่างประเทศ อยากเดินทางไกลแล้ว แต่ว่ามันเหมือนกับสถานการณ์หลายๆอย่างมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเนาะ แล้วคุณก็ทำพยายามทำความเข้าใจกับมันได้เป็นอย่างดี แต่มีบางคนนะคะ อาจจะมีเพื่อนที่แบบแอบคบแล้วรู้สึกแบบมีความสุขมากกว่ากับเพื่อนกลุ่มนั้น กลุ่มคนที่คุณสนิทด้วยหรืออยู่ในแวดวงสังคมของคุณตอนนี้คุณกลับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนิทใจคุณเท่าที่ควรเลยนะคะ ลองดูแล้วกันเนาะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนคนใกล้ชิดได้ แต่ว่าไม่ใช่การทะเลาะที่รุนแรง แต่พอดีมันมี The Death ขึ้นมาเนาะ บางคนอาจจะต้องเลือกที่จะแบบอาจจะ leave group ไปเลย แล้วก็ไม่คุยกับเขาไปเลยก็เป็นได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลด้วย มีไพ่ Knight of Cups ขึ้นมา แต่อย่างที่บอกไปช่วงนี้มันติดขัดนะ สิ่งสถานที่ที่คุณคิดว่าคุณกำลังจะได้ไป มันอาจจะไม่ได้ไปก็ได้นะคะ แต่เอมมี่บอกว่าให้ให้สร้างความหวังไว้กับตัวเองก่อน เพราะว่ามีแนวโน้มที่ดีที่คุณจะได้ไปเพราะ The Sun ขึ้นมา ไพ่ The Death ขึ้นมาพร้อม The Sun มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเลือกอะไรสองอย่างนะ มีสองเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องสองอย่างสถานการณ์สองสถานการณ์มาให้คุณต้องเลือกนะคะ บางคนอาจจะต้องเลือกที่จะ อ่าเรื่องงานใหม่ แต่ว่าได้ตำแหน่งดีขึ้นแต่เงินน้อยลงอะไรแบบนี้ หรือต้องทำงานที่ไกลบ้านมากขึ้น หรือต้องออกจากบ้านเช้าขึ้นอะไรก็ตามแต่ คือคุณต้องมีเกณฑ์ตัดสินใจระหว่างเรื่องสองเรื่องที่มันเหมือนกับว่าคนอื่นอาจจะมองว่ามันดีทั้งคู่อะแต่พอมันเป็นคุณคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องเลือกบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เผื่อใจไว้สักนิดหนึ่งแล้วกัน The Chariot The Sun แล้วก็สองเหรียญแน่นอนว่าเป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ต้องแก้ปัญหาซะเยอะนะ หลาย ๆ เรื่องที่คุณจะต้องแก้คุณอาจจะต้องอาศัยตัวช่วยนิดนึงนะคะ ใครคือเพื่อนของคุณเองนั่นแหละ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือผู้ใหญ่นะคะ บางคนที่เขาพร้อมที่จะ support คุณอย่างดี ช่วยคุณได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนช่วยก็อยากให้ใครอีกคนหนึ่งรู้แล้วกันเนาะ บางทีอาจจะมีสมมุตินะยกตัวอย่างว่า คุณมีเพื่อนสนิทสามคน คุณอาจจะไม่สามารถที่จะให้ทุกคนช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องนี้ คุณอาจจะบอกเรื่องนี้แค่บางคน ก็อยากให้อีกคนหนึ่งรู้แล้วกัน อาจจะมีปัญหาแบบคิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนี้ได้นะคะ มันมีเรื่องที่คุณไม่อยากบอกใครอ่ะแล้วก็ไม่กล้าบอกใครเวลามีปัญหาช่วงนี้รู้สึกเหมือนกับแบบพยายามทำความเข้าใจแล้วก็อยู่กับตัวเองเนาะ บางคนอาจจะทำให้คนอื่นมองว่าชาวราศีธนูหลาย ๆ คนในเดือนสิงหาคมรู้สึกปลีกวิเวกอยากอยู่ตัวคนเดียวนะ หรือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมเธอดูแบบ คิดถึงแต่ตัวเธอเองขนาดนั้นนะคะไพ่ The Sun ขึ้นอะไรก็ตามแต่เราอยากแบบมีหลาย ๆ อย่างมาหมุนล้อมรอบตัวเราอยู่แล้ว แต่นี่มันเหมือนกับเด็กอีกคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบไม่อยากยุ่งเรื่องของใครเลยเป็นไหมบางคนอาจจะเริ่มเป็นตั้งแต่ประมาณช่วงกลางกรกฎาคมไปแล้วแหละ ชาวธนูอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยทุกวันนี้ไม่ค่อยอยากยุ่งเกี่ยวกับใครเลยอะรู้สึกว่ายุ่งไปก็มีปัญหาคนนู้นคนนี้คุยกับใครไปสักแป๊บหนึ่งก็เอาเรื่องของเขามาเล่าให้เราฟังเราไม่อยากฟัง เราขี้เกียจฟังแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องเฉลิมฉลองอยู่ดี เพราะมันมีไพ่สามถ้วยขึ้น แต่อย่างที่บอกไปนะพอสามถ้วยขึ้นมาแล้วมาแปดถ้วยคือ สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆอ่ะมันเหมือนกับอารมณ์มีเพื่อนชวนคุณไปเที่ยวอ่ะคือคุณไปแต่จริงๆคุณไม่ได้อยากไปเที่ยว แต่ก็รู้ว่าการไปนี่มันก็จะมีการสร้างสังคมอะไรอีกแบบนึงมันเลยทำให้สิ่งที่คุณทำบางครั้งมันแทบจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นักเลยนะคะ มี Page of Wands ด้วยปัญหาเกิดจากคนอายุน้อยกว่าจริง ๆ แหละเนาะ ในที่ทำงานของคุณอาจจะได้ร่วมมือนะหรือได้ร่วมงานกับคนอายุน้อยกว่าหรือคนใหม่ๆนะคะในการเรียนก็เหมือนกันน้องๆหนูๆหลายๆคนอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ไปเรียนที่ใหม่หรือวิชาใหม่ก็ได้ต้องแบบจับคู่อะไรแบบอาจารย์อยู่ดีก็จะมาบอกว่าห้ามอยู่กับกลุ่มเดิมอะไรแบบเนี้ย ถามว่าเป็นเรื่องดีไหมที่คุณจะได้เรียนรู้เป็นเรื่องดี แต่ว่าก็ เผื่อใจไว้สักนิดนึงว่าคืออย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะกับคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อะไรแบบนี้อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างสไตล์เนาะเรา เทียบกันคงยากนะคะ แต่ดูแล้วเหมือนหลายๆคนน่าจะมีเกณฑ์ลงทุนนะคะเพราะดูแล้วมีเกณฑ์ใช้เงินมีเกณฑ์แบบสุรุ่ยสุร่ายมากๆเลยนะ ถ้าช่วงนี้เดินอยากเดินทางไปไหนนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศอาจจะมีการแบบต้องเผื่อ plan ไว้สักนิดนึงนะเช่นคุณบอกว่าเออคุณอยากจะไป เล่นสปีดโบ๊ทที่ ทะเลสักที่หนึ่งสมมุตินะพอคุณกำลังจะไปปุ๊บฝนตกนะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปเล่นได้ คุณอาจจะต้องเผื่อว่า choice สำรองว่าถ้าเกิดติดปัญหาอันนั้นแล้วคุณจะไปทำอะไรอย่างอื่นทดแทนดีก็อย่าไปคิดแต่ว่าเฮ้ยทำไมฝนต้องตกนะเวลาที่ฉันจะเล่นด้วย อย่าไปเครียดอย่าไปคิดอะไรขนาดนั้นหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมองมองคนอื่นเท่าไหร่นะตอนนี้มองคนอื่นเหมือนกับว่า คุณ คือกังวลแค่อย่างเดียวว่าเพื่อนๆจะคิดเยอะคิดมากและหวั่นวิตกไปเองโดยที่ไม่ได้แบบได้รับการแถลงไขที่ดีนะคะ ก็อยากให้มองโลกภายนอกบ้างนะคะไม่ใช่เราคนเดียวที่มีปัญหาหรืออุปสรรคเนาะหลายๆคนเขาก็มีเหมือนกันแต่แค่อยู่ที่ว่าการจัดการของแต่ละคนเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องที่บ้านนะคะเอมี่ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะมอเตอร์น้ำ น้ำรั่วน้ำซึมอะไรแบบนี้ให้ระวังดีๆนะคะเอ่อขับรถราไปไหนระวังใบสั่งด้วยนะคะ แน่นอนเรื่องน้ำก็ถ้าคุณมีรถส่วนตัวก็ระวังพวกเรื่องเกี่ยวกับหม้อน้ำอะไรแบบนี้ด้วยละกันนะจ๊ะสำหรับเรื่องสุขภาพมองว่าน่าจะมี เขาเรียกว่าเป็นจังหวะของสุขภาพที่อาจจะต้องต้องร่างกายเหมือนเรียกร้องให้คุณดูแลร่างกายให้ดีนะคะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆละกันเนาะแต่พอมันมีไพ่เด็ดๆทุกคนแบบว่าอุ๊ยมันมีไพ่เด็ดๆเลยนะคะคุณเอมี่กังวล ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะก็อาจจะบอกว่าโรคที่คุณเคยเป็นเมื่อนานมากแล้วแล้วคุณไม่เคยไปเฝ้าระวังสังเกตเลยไม่เคยไปสนใจเลยก็ให้กลับมาเฝ้าระวังอีกระลอกหนึ่งละกัน นะคะระวังความเครียดด้วยนะสิ่งที่คุณทำแล้วทำอีกนะคะระวังการเป็นไข้แดดใดๆนะคะจะมีเป็นได้ไหมอยู่ดีๆก็เป็นลมพอร้อนอะไรแบบนี้ร่างกายขาดน้ำนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำขึ้นมาที่เห็น ลองดูมาดูความรักคนโสดดีกว่าสำหรับเรื่องความรัก ทำไมดูแล้วเหมือนมีหลายคนจังเลยนะจ๊ะชาวธนูดูว่าทั้งโดยทั่วไปเลยนะ คือถ้าเป็นความรักทั่วๆไปไม่ต้องแบ่งความรักคนโสดความรักคนมีคู่นะตอนนี้ถ้าดูจากแค่พื้นพื้นดวงสิบสองใบเนี้ยมันเหมือนกับว่า เป็นช่วงที่คุณแบบสตรองในตัวเองว่าเออฉันมีได้เยอะแยะ <laughs> มีได้เยอะแยะด้วย มาคนโสดสักนิดนึงนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันความรักคนโสดความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร แม่ไพ่สองเหรียญขึ้นมา ลังเลอยู่เนาะ ดูดิ มีความลังเลอ่ะ มีการแบบแอบชอบ แอบคุย แอบหวั่นไหวกับใครบางคนได้ด้วยนะคะ คุณน่าจะมีตัวเลือกเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแล้วแหละ หรืออีกแง่หนึ่งคือถ้าคุณมีนะปัจจุบันคนหนึ่งนะ คุณก็ไปเปรียบเทียบกับคนเก่าๆที่คุณเคยคบ ในกรณีที่คุณไม่เคยคบใครเลย โสดมาตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่เคยแบบมีแฟน ไม่เคยมีคนคุย ไม่เคยคิดถึงเรื่องอะไรพวกนี้เลย คุณแค่กังวลอะว่า เขาจะแบบ คือไม่ไว้ใจใครง่ายๆอะ อยากมีแล้วแบบ fast track อะแบบเร็วๆ มีปุ๊บ ชอบปั๊บ จัดการเป็นแฟนเลย คุณพร้อมกับทุกสถานการณ์แล้วจริงๆสำหรับคนโสดนะคะ เป็นช่วงที่คุณควบคุมชะตาชีวิตหรือความรู้สึกของตัวเองได้ดี แม้ว่าใบแรกจะเป็นสองเหรียญเนาะ แต่ว่าพอมันมี The World กับ The Strength ขึ้นมา ก็ต้องยอมรับว่าเพื่อนๆหลายๆคน เขาเรียกว่ารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรในช่วงนี้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความลับได้อย่างแนบแนบเนียนด้วย เป็นช่วงเวลาที่คุณพร้อมที่จะมีความรักแล้ว ถ้าเกิดว่า ความรักนั้นไม่ได้มาพร้อมผลประโยชน์ ถือว่าดีนะ แต่อย่างที่บอกไปว่าชาวธนูยังไม่ค่อยไว้ใจตัวเองเท่าไหร่ คือคุณพร้อมจะมีความรักแต่คุณยังไม่ไว้ใจตัวเองว่าคุณจะมีความรักจริงๆไหมนะคะ แหมพูดแบบนี้แล้วก็รู้สึก คือเอาเอาง่ายๆเลยก็คือจะมีก็มีได้สำหรับคนโสดนะ อ่ะถามต่อเลยนะคะ เดือนแปดนี้จะมีไหมนะคะ มีได้จากการเดินทาง แต่ first impression ไม่ค่อยดีนะ อาจจะรู้สึกแบบ ทำไมถึงเป็นคนแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ก่อนอะมีเหมือนมีปัญหาระหว่างกันเป็นปฏิปักษ์ต่อการความคิดไม่ค่อยตรงกัน เป็นคนในสิ่งที่แบบเออเราไม่ชอบเช่นเราไม่ชอบคนใส่รองเท้าแตะซึ่งเขาคนนี้ชอบใส่รองเท้าแตะเป็นต้นนะคะ เป็นคนดุด้วย คุณถามว่าจะเจอไหมเจอแน่นอนมีไพ่คนขึ้น อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบคนต่างชาติได้ คนที่เพิ่งผ่านการเลิกราจากแฟนเก่าๆได้นะคะ ระวังเรื่องราวรักสามเศร้า คือดูแบบนี้แล้วคือคุณน่าจะเจอคนแต่ว่าอยู่ในภาวะที่ไม่ใช่คุณกับเขาสองคน มันจะต้องมีใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้นะ ถ้าเจอจากการเดินทางนะคะ การติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามนะ เรามองว่าคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะแบบ สนใจงานมากกว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ คุณเลยรู้สึกว่าโอเคงั้นฉันจะสนใจงานมากกว่าเธอบ้าง เป็นการแบบกึ่งๆแบบว่าชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกัน แต่ต่างคนต่างสนใจกันนะคะ มีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่เลย เลยอาจจะทำให้การเขาเรียกว่าการสร้างสัมพันธ์มันค่อนข้างช้า เพราะต่างฝ่ายต่างคิดเยอะ พัฒนาได้ไหมนะคะ ถ้าคุณเจอไม่ว่าจะเจอตั้งแต่กรกฎาคมหรือกำลังจะเจอในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้แล้ว พัฒนาได้ไหม อูมีเกณฑ์ไปเที่ยวด้วยกันบางคนเจอจากการทำงานด้วย คือภายนอกดูดีมากเลยอะแต่พอเดี๋ยวคุณได้รู้จักเขาจริงๆ คุณอาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างที่คิดนี่นา พัฒนาได้นะคะ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างงานเยอะงานยุ่ง คุณอาจจะต้องเดินทางไกลไปเพราะเรื่องงานเยอะอะเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันได้ นี่ต้องระวังเรื่องรักสามเศร้า The Devil ผลประโยชน์อะไรบางอย่างร่วมกัน คือบ้าเงินและบ้างานทั้งคู่นะ ถ้าดูแบบนี้ทำไมถึงขึ้นไพ่ The Devil คะ เนี่ยต่างฝ่ายต่างชอบเปรียบเทียบ แล้วโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลย ถ้ามีใครบางคนมาทักคุณว่าแบบเฮ้ยคนนี้ไม่ได้ดีหรอกอะไรแบบเนี้ย คือไปเลยนะ รู้สึกเลยว่าเออมันไม่ดีจริงๆ เหมือนแบบเพื่อนมากลากไปได้เลย แม้ว่าตอนแรกมี่จะบอกว่าคุณค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเนี้ยกลายเป็นว่าเหมือนขัดแย้งในตัวเองอะ ฉันอยากตัดสินใจอย่างหนึ่งแต่ถ้าเพื่อนหลายๆคนพูดแบบนี้โอเค ฉันจะตามเพื่อนแต่ในใจความลับมีความรู้สึกลับๆกับเพื่อนไงว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้น เอาเอาเป็นว่าเอมมี่อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ จุดที่คุณกำลังจะมีแล้วพอคุณกำลังจะเริ่มมีกำลังจะใช่ระหว่างกันและกัน มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณทั้งคู่ห่างกันไปได้อีกอะ เหมือนใจมันไม่สื่อถึงกันได้มากพอนะคะณณเท่าเท่าที่ดูแบบจากไพ่อะมันเหมือนกับว่า มันตามใจกันได้ไม่สุด เขายังไม่ปรับตัวเข้าหาคุณ คุณก็ไม่ได้พร้อมปรับตัวเข้าหาเขา Wish upon the star a new chapter the devil ไหม ไพ่ที่ขึ้นมาก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับความเอ่อ ความรู้สึกที่เขาเรียกว่า มันยังมีความคุกรุ่นจากอดีตกลับเข้ามาในชีวิตได้นะคะ เช่นมีคนเก่าคนรักเก่ากลับมาได้แม้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คุณร้องขออยากได้ อยากเจอคนที่ใช่ อยากอะไรหลายๆอย่างแต่บางครั้งก็อาจจะเผลอไปร้องขอให้คนเก่ากลับมาก็ได้นะ ปัญหามันคือเรื่องของความห่างไกลได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกว่าต้องการคนดูแล เพราะคุณดูแลตัวเองได้แต่จริงๆแล้วคุณอะอยากให้ใครบางคนแบบมาดูแลคุณแบบจริงๆจังๆ จริงๆ ด้วยไพ่ขึ้นมาว่า say I'm sorry นะคะ rise and shine และ take a breath เหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักคนโสดคุณพร้อมจะมีไหมคุณพร้อมจะมีแต่ว่าระหว่างทางต้องพักบ้างนะคะ อย่าเพิ่งแบบรีบร้อนว่าจะต้อง โอ้โห ใช้คำว่าอะไรดีกระเฮี้ยนกระหือรือในการที่ฉันจะต้องมีใครสักคนจริงๆ say I'm sorry ในที่นี้คืออาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ตรงใจคุณอ่ะ คุณอาจจะต้อง ยอมรับเนาะแล้วก็อาจจะแบบบอกเขาว่าเฮ้ยเราขอโทษจริงๆที่ เคยแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีให้คุณได้ร่วงรู้นะคะสำหรับคนโสดถามว่าจะมีโอกาสมีได้ไหมมีได้นะคะแต่ระหว่างทางก็ระวังอะไรอดีตอดีตอันขมขื่นของคุณอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้เกิดความรู้สึกเปรียบเทียบระหว่างกันได้เพราะว่าช่วงเดือนนี้คุณจะต้องเจอเรื่องราวของสิ่งของสองสิ่งคนสองคนสถานการณ์สองสถานการณ์นะมันมีไพ่สองเหรียญขึ้นมาคือคุณไม่ต้องไปพยายามบอกว่าเฮ้ยฉันไม่สนใจค่ะเอมี่ไม่นะคะคุณสนใจ คนมีคู่ล่ะคะสถานการณ์ณตอนนี้คนมีคู่ชาวธนูเป็นอย่างไร The Strength นะคะ สองคทาสี่เหรียญเป็นตัวของตัวเองมากอย่าควบคุมอีกฝ่ายด้วยบางคู่อาจจะห่างกันไกลนะคะหรือติดต่อกันผ่านโซเชียลมีเดีย หรือช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างติดโซเชียลมีเดียมากๆเลยเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันได้ อ่าดูน่าจะเก็บตัวมากกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแต่ว่ารู้ว่าต่างฝ่ายต่างมีกันและกันอยู่นะขนาดนี้เท่าที่ดูนะ ลองดูสักนิดนึงนะคะว่าจะมีไพ่ปัญหาขึ้นไหม ปัญหาคือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่จริงๆได้รับการปลดปล่อยมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ คือถ้าดูจากไพ่แบบนี้ปัญหาที่คุณอาจจะเจอก็คือเรื่องเดิมๆที่มันกำลังจะค่อยๆได้รับการแถลงไขหรือ ปัญหาเก่ากลับมาอีกแล้วณที่นี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานด้วยกันนะในกรณีที่คุณทั้งคู่ไม่ได้ทำงานด้วยกันคนละสายอาชีพอ่ะก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพิ่มขึ้นนะคะเพราะมีสิบคทาขึ้นมามันงานมันค่อนข้างหนัก The Chariot ขึ้นมากับเก้าคทาด้วยมันเหมือนกับว่าต้องเดินทางไปไหนมาไหนค่อนข้างเยอะเลยไม่ไม่ได้แบบเหมือนอยู่กับที่เท่าไหร่นะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากสมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยตัวเอง ถามว่าสนใจไหมคงสนใจแหละแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ เป็นห่วงเป็นใยเขามากเท่าที่ควรนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นกำลังจะได้รับการคลี่คลายแล้วทำไมถึงขึ้นเก้าคทา อุ๊ย ทำไมดูแล้วมี moment moment เก่าๆกลับมาเนาะ moment เก่าๆในที่นี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณ เริ่มทบทวนอดีตที่ผ่านมาแล้วว่าเออณตอนนี้มันคืออะไรทำไมสถานการณ์ของฉันมันถึงเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าดูจากไพ่แล้วอ่ะหลายๆคู่หลายๆคนน่าจะ พยายามอยู่อ่ะที่จะหาเวลาให้กันแต่ว่าด้วยงานที่มันแบบค่อนข้างเยอะมากๆคุณทั้งคู่เลยอาจจะไม่ได้ เอ่อมีเวลาในการพัฒนาสานต่อความรักเท่าไหร่นะคะ ในกรณีนี้นะถ้าใครนะคะ สมมติอยากสร้างครอบครัว มันทำให้ยากที่จะสร้างได้อะเป็นเพราะว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันและกันเยอะมากเท่าที่ควร มีความเขาเรียกว่าเอ่อมีความนิ่งสยบทุกจินตนาการของเราเนาะ สามารถคิดไปเองได้แล้วก็สามารถเลิกคิดได้ด้วยตัวเองด้วยเช่นเฮ้ยคนนั้นเขาไม่เวลาให้เราเขาจะต้องมีกิ๊กแน่เลยเออไม่หรอกเขาไม่มีกิ๊กหรอก เขาทำงาน มันจะมีความคิดแบบนี้อยู่กับตัวคุณเรื่อยๆนะคะ จนถึงประมาณยี่สิบสองหรือยี่สิบสาม เดือนสิงหาคมนะคะค่อยๆเพลาลง กับความคิดที่แบบสองจิตสองใจ แบบนี้เหงาหรือเปล่า Goddess of Fire Freedom Unconditional Love โอเค ก็มันมันเป็นความรักที่ uncondition อะเนาะ ไม่มีเงื่อนไข แต่ใจร้อนนะเป็นช่วงอารมณ์ที่แบบ ฉันต้องได้อะฉันอยากได้ก็ต้องได้แบบเนี้ย เรื่องตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ก็เพลาๆลง ถ้าเพลาได้ก็เพลาลงแค่นั้นเองเลย Clean up your mess just sing แล้วก็ lend a hand คือถ้าถามเรามองว่ามันก็ต้องหันหน้าเข้าหากันคุยกันแล้วกันเนาะเมื่อกี้ไม่ได้เปิดไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ The Hangman ด้วยเสริมให้ไปเลยละกันนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆชาวธนูอาจจะต้องทำในสิ่งที่คุณแบบไม่ได้ต้องการที่จะทำพยายามเป็นตัวของตัวเองพยายามคิดว่าเออฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยแหละแต่สำหรับคนมีคู่ถ้าดูแบบนี้แล้วคือคุณเหมือนอยากช่วยแต่ก็ไม่ได้เต็มที่ที่จะช่วยคุณเหมือนอยากพักแต่ก็ไม่ได้เต็มที่ที่จะพัก คือ อารมณ์เหมือนแบบว่า อยากทำอะแต่ว่าพอถึงเวลาก็ไม่ได้อยากทำคือคิดได้ แต่สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าเออแล้วทำไมฉันต้องทำด้วยมันเป็นความคิดของคุณที่อาจจะ เหมือนต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เสมอนะคะอันนี้คือช่วงเดือนนี้เลยที่คุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้มันมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากฟรีตัวเองนะความใจร้อนของคุณมันก็ยังมีอยู่นะคะเพื่อนๆที่มีคู่อยู่ชาวธนูอาจจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับความใจร้อนหลายๆอย่างด้วยนะคุณอาจจะอยู่ดีๆคิดแบบคิดเยอะไปเลยก็ได้ไพ่ขึ้นมาว่าเป็นเจ็ดเหรียญนะคะยังไงก็ตามแต่คืออยากให้คุณพยายามหยุดหยุดนิ่งแล้วก็ฉุกคิดกับอะไรหลายๆอย่างกับตัวเองสักระยะหนึ่งนะคะช่วงนี้คุณอาจจะห่างไกลกันบ้างแต่ว่ามันไม่ใช่การห่างไกลที่แบบ จะตัดบทขนาดนั้นคืออาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแหละเพราะห้าคทาขึ้นมากับ The Death เนาะ ทะเลาะกันเลยต้องห่างกันอะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณเริ่มคิดได้จริงๆแล้วเอมี่มองว่ายังคงกลับเข้ามาคุยกันได้อีกรอบหนึ่งนะคะแต่จะต้องใช้เวลามากน้อยแตกต่างกันนะสำหรับชาวธนู มันเป็นช่วงที่คุณผิดหวังกับอะไรได้ง่ายๆด้วยอ่ะช่วงนี้นะก็ อาจจะต้องทนไปสักระยะหนึ่งนะคะยังไงไพ่ The Hanged Man เป็นไพ่ประจำตัวคนมีคู่ก็ต้องทนอ่ะ หรือไม่ก็ต้องหา โซ่ทองมาคล้องใจ หรือไปเที่ยวด้วยกันนะ สรุปนะคะ The Tower โอ้แปดเหรียญ Knight of Cups มีเกณฑ์เดินทาง อารมณ์จินตนาการมาเต็มมากเวอร์อ่ะคือ Knight of Cups ขึ้นคือสามวันดีสี่วันไข้เลยบอกเลยวันนี้คิดอย่างพรุ่งนี้คิดอีกอย่างหนึ่ง จับจับผิดได้ทุกเรื่องด้วยนะคะแล้วก็จับถูกได้ด้วยเช่นกัน The Tower ขึ้นมายังไงคุณก็แบบอาจจะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันด่วน บางคนอาจจะคิดถึงอดีตอะไรบางอย่างเนาะที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคือย้อนคิดอะแต่สุดท้ายกลับมาทำเหมือนเดิมอยากเปลี่ยนแปลงอะแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิม อารมณ์ว่า คุณอยากได้ปลาใหม่ๆแต่คุณยังจับปลาอยู่ใน บ่อน้ำในบ้านคุณอะมันก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะคุณยังคงย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเดิมๆอยู่แล้วก็เวลามีอะไรก็ไม่ค่อยพูดให้ใครฟังเท่าไหร่ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนปรับตัวง่ายนะในช่วงเดือนนี้ปรับตัวง่ายใครว่าอะไรก็ ก็ได้อะแต่คิดลึกคิดเยอะอยู่ตัวด้วยตัวคนเดียว เงียบๆอะไรแบบนี้หลายคนอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงชาวธนูในเดือนนี้เพราะเขาค่อนข้างแปรปรวนนิดนึงนะคะอดทนสักนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะผ่านมันไปได้ Queen of Wands มาพร้อมสามคทาในเรื่องการงานเอมี่มองว่าการงานดีนะเฉลิมฉลองได้ดีเลยแต่อาจจะมีการมีปากเสียงกับคนอายุน้อยกว่าหรือผู้ร่วมงานใกล้ชิดได้หรือมีอะไรเราไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากจะพูดให้เขาฟังอ่ะเพราะว่ากลัวว่าเขาจะร่วงรู้อะไรหลายๆอย่างมากจนเกินไปนะคะก็อาจจะพยายามเพลาๆกับเรื่องนี้สำหรับเรื่องความรักก็มีสามคทาขึ้นยังไงก็ต้องระวังเรื่องราวของรักสามเศร้าหรือเพิ่งรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างว่าเขามีแฟนแล้วเขาเคยมีแฟนอะไรแบบนี้แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบอ้าวไม่เหมือนกันที่คุยกันไว้นี่นาได้นะคะยังไงก็สู้เขาละกันนะเอาใจช่วยอยู่ตรงนี้ใครอยากดูตัวส่วนตัวก็ติดต่อได้เลยที่ Line Official นะคะ ไอ ดี นะคะมี at sign แล้วก็ emmieshoro นะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ